สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเพจ suzuki ทุกรุ่นโปรแรงสุดๆ by เซลโบวี่นะคะ วันนี้จะพามาชมรถอีกเช่นเคยนะคะ เป็น Suzuki Swift คันข้างหลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คันนี้อีกแล้วนะคะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ คันนี้แต่งสวยอีกแล้วนะคะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น Swift GLX นะคะ แล้วก็ใส่ชุดแต่ง Sport Japan นะคะ แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของกันสาดข้างนะคะ ตัวนี้แต่งมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ พามาดูรถสวยๆ ก็ต้องคู่กับ เซลล์สวยๆ คนสวยๆ ใช่ไหมคะ แต่ไม่เป็นไร มีหลายแบบเลยนะคะ วันนี้พามาชมหลายรุ่นเลย ระหว่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ ราคา 567,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น ตัวรองท็อปเหมือนกัน แต่ว่าติดสติกเกอร์นะคะ สีน่ารักมากๆเลยค่ะ คลาสสิกเลข 88 นะคะ อันนี้ อ๋อ คันนี้รถลูกค้าพามาดูคันอื่นดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะเป็น Suzuki Celerio นะคะ Celerio ของเราเนี่ยจะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ 23 กิโลลิตรค่ะ และส่วน Swift ของเรานะคะ ก็ประหยัดเท่ากันเลยค่ะ ความแตกต่างกันยังไงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1,000 ซีซี ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 1,200 นะคะ ตัวนี้ 3 สูบ ตัวนี้ 4 สูบนะคะ ลูกค้าก็ลองดูนะคะว่าราคามันต่างกันนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 416,000 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้ 567,000 บาทนะคะ แต่ง 2 สไตล์เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเป็นเลขนำโชคนะคะ เลข 69 สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะคะ นี่คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยใช้เงินออกรถเนี่ยอยู่ประมาณ 39,999 บาทค่ะ จะได้แต่งแบบนี้เลย แล้วก็ผ่อนอยู่เดือนละ 7-8 พันเท่านั้นนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ก็จะมีชุดแต่งค่ะ มีล้อแม็กนะคะ มีสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆอีกนะคะ แล้วก็พร้อม รายการของแถมนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะก็ ติดสติกเกอร์นะคะ เลข 69 นะคะ คลาสสิกเป็นเลข lucky number เลขนำโชคจริงๆนะคะ ใครที่ออกที่นี่นะคะ แบบถูกหวยกันเยอะมากเลยค่ะ อยากจะบอก <laughs> วันนี้มาพาชมรถสวยๆนะคะ ที่กำลังแต่งส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ทางด้านนู้นนะคะก็จะเป็นติดสติกเกอร์ค่ะสำนักงานแต่งรถของเราก็ติดตั้งที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู รถลูกค้านะคะ ที่กำลังตกแต่งอยู่ตรงนู้นนะคะ สีแดงก็เป็นคันของ โบวี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องไปส่งรถนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นครั้งแรกที่ไปส่งรถไกลค่ะ แต่เพื่อลูกค้าก็ทำได้ค่ะ อุบลก็แค่หน้าปากซอย เดี๋ยวขอไปดูให้ดูคันนี้เนาะ คันนี้นะคะก็จะเป็นสีดำค่ะ สีดำเลข 69 นะคะ ใส่ล้อแม็กอีกเช่นเคยนะคะ และมีเบาะหนังด้วยนะคะคันนี้ นี่ค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สวยมากๆ แล้วก็ยังมีบุแผงข้างประตูอีกนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากออกรถนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาโบวี่ได้เลยนะคะโบวี่ก็อยู่ที่ศูนย์นี้นะคะ ออกหน้าสดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องใส่แมสและขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ